สวัสดีทุกคนนะครับ วิดีโอนี้ก็จะเป็น Guide พรีวิว RuanMei ตัวละคร 5 ดาวธาตุน้ำแข็งผาดประสาน ที่มีความสามารถในการเพิ่ม damage ให้กับทีม โดย RuanMei จะทำอะไรได้ควรปั้นยังไงและใส่ของแบบไหน วิดีโอนี้จะมีคำตอบให้ ก็จะมีหัวข้อดังนี้เลยนะครับ เริ่มกันที่ตำแหน่งของตัวละคร RuanMei ก็จะเป็นตัวละคร support โดย stat พื้นฐานก็จะมีดังนี้เลย Base Speed จะอยู่ที่ 104 ส่วน Energy Cost จะอยู่ที่ 130 นะครับ โจมตีปกติจะสร้าง damage แก่ศัตรู1ตัว skill ต่อสู้หลังจากกดแล้วจะได้รับ stat ที่ชื่อว่าทำนองเสียงซ้อนเป็นเวลา 3 turn และจะลดลงเมื่อเริ่มต้น turn ของ RuanMei ทั้งนี้เมื่อ RuanMei มี stat อยู่ damage ของฝ่ายเราทั้งหมดเพิ่มขึ้น 32%และประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนเพิ่มขึ้น 50%เท่ากับว่า RuanMei เป็นตัวละครที่ไม่กินแต้ม skill แถมยัง gen แต้มให้ทีมได้อีก 1 แต้มด้วย โดยวิธีการเล่นก็คือให้คุณกด skill 1ทีและตามด้วยตีปกติ 2 ที แล้วก็ทำแบบนี้วนไปได้เลยนะครับต่อมา ulti หรือท่าไม้ตาย สรุปง่ายๆเลยก็คือ RuanMei จะสร้างเขตแดนขึ้นมาเป็นเวลา 2 turn ของตัว RuanMei เมื่ออยู่ในเขตแดนจะทำให้การทะลวงความต้านทานธาตุทุกประเภทของฝ่ายเราทั้งหมดเพิ่มขึ้น 25%และเวลาตีมอนมอนจะติด debuff ที่ชื่อว่าบุปผาฟื้นคืน บุปผาฟื้นคืนจะทำงานก็ต่อเมื่อมอนโดนทำลายจุดอ่อนแล้ว โดยจะขยายระยะเวลาสถานะทำลายจุดอ่อน และจะหน่วง action ของเป้าหมาย โดยค่าที่หน่วงจะเท่ากับ 20%ของเอฟเฟกต์ทำลายล้าง RuanMei บวกกับอีก 10%นะครับ เช่น RuanMei มีทำลายล้าง 200 ก็จะเท่ากับ 40%แล้วนำไปบวกกับ 10%รวมกันก็จะเท่ากับหน่วง action 50%นะครับ อีกทั้งจะสร้าง damage ทำลายล้าง 50%ของ damage ทำลายล้างน้ำแข็งของ RuanMei แก่เป้าหมายดังกล่าว โดยก่อนที่ศัตรูเป้าหมายจะฟื้นฟูจากสถานะทำลายจุดอ่อน จะไม่สามารถติดบุปผาฟื้นคืนอีกครั้งได้ พรสวรรค์ถ้ามี RuanMei อยู่ในทีม จะทำให้ความเร็วของฝ่ายเราเพิ่มขึ้น 10%ยกเว้นตัวของ RuanMei นะครับ และเมื่อฝ่ายเราทั้งหมดทำลายจุดอ่อนของศัตรูเป้าหมาย RuanMei จะสร้าง damage ทำลายล้าง 120%ของ damage ทำลายล้าง RuanMei ให้แก่เป้าหมายดังกล่าว เทคนิคนะครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือหลังจาก RuanMei ใช้เทคนิคแล้วจะได้รับ Silken Serenade หรือก็คือได้ buff นั่นแหละทำให้เมื่อเริ่มการต่อสู้ครั้งต่อไป จะปล่อย skill ต่อสู้ 1 ครั้งอัตโนมัติ โดยการปล่อยครั้งนี้จะไม่ใช้แต้ม skill ต่อสู้ เมื่อ RuanMei มี buff จากเทคนิคใน Simulate Universe และเราเป็นฝ่ายโจมตีศัตรูก่อนและเข้าสู่การต่อสู้ การโจมตีครั้งนี้จะสามารถเบรกเกราะของฝ่ายศัตรูทั้งหมด โดยเพิกเฉยต่อประเภทของจุดอ่อน เมื่อทำลายจุดอ่อนจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ทำลายจุดอ่อนของตัวละครที่โจมตี และพรทุกๆ 1 พรที่มีจะทำให้ damage ความทนทานที่เกิดจากการโจมตีครั้งนี้เพิ่มขึ้น 100%โดยหลังจากทำลายจุดอ่อนของศัตรูเป้าหมายแล้ว จะสร้าง damage ทำลายล้าง 100%ของ damage ทำลายล้าง RuanMei แก่เป้าหมายดังกล่าวเพิ่มเติม ในส่วนของ Trace อันที่ 1 นะครับ เอฟเฟกต์ทำลายล้างของฝ่ายเราทั้งหมดเพิ่มขึ้น 20%อันที่ 2 เมื่อเริ่มต้น turn ของ RuanMei จะฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวเอง 5 หน่วย และอันสุดท้ายนะครับ เมื่อเอฟเฟกต์ทำลายล้างในการต่อสู้ของ RuanMei มากกว่า 120 ทุกๆ 10%ที่เกินมา skill ต่อสู้จะทำให้เอฟเฟกต์เพิ่ม damage ของฝ่ายเราทั้งหมดเพิ่มขึ้น 6%โดยสูงสุดไม่เกิน 36%จาก Trace อันนี้นะครับ เท่ากับเราต้องทำค่า break effect ถึง 180%นั่นเอง เพื่อจะให้ skill ของ RuanMei buff damage เพิ่มขึ้นอีก 36%ซึ่งรวมแล้วเราจะได้ damage จาก skill ของ RuanMei สูงสุดที่ 68%เลยนะครับ แล้วก็เมื่ออัพ Trace เต็มแล้ว RuanMei จะได้ break effect 37.3% Def 2.5%และ speed อีก 5 หน่วยนะครับ ต่อมาในส่วนของ Eidolon E1 นะครับ ก็คือฝ่ายเราที่อยู่ในเขตแดนของท่าไม้ตาย RuanMei เนี่ย จะทำ damage เพิกเฉยต่อ def มอน 20%นะครับ E2 เมื่อ RuanMei อยู่ในการต่อสู้ และเมื่อฝ่ายเราทั้งหมดสร้าง damage แก่ศัตรูเป้าหมายที่ติดสถานะทำลายจุดอ่อนแล้ว ATK จะเพิ่มขึ้น 40% E4 เมื่อจุดอ่อนของศัตรูเป้าหมายถูกทำลาย เอฟเฟกต์ทำลายล้างของ RuanMei จะเพิ่มขึ้น 100%เป็นเวลา 3 turn และ E6 นะครับ ขยายระยะเวลาของเขตแดนที่สร้างขึ้นจากท่าไม้ตาย 1 turn และตัวคูณ damage ทำลายล้างที่เกิดจากพรสวรรค์จะเพิ่มขึ้นอีก 200%จากเดิมที่เป็น 120%ก็จะเป็น 320%นะครับแนวทางการปั้นตัวละคร RuanMei เป็นตัวละคร support ที่ต้องทำค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างให้ถึง 180 เพื่อที่จะให้ skill buff damage ได้สูงที่สุด และตัวคูณต่างๆ ก็ใช้ค่าทำลายล้างเป็นหลัก ส่วนการใส่ Relic ค่าสถานะหลักเราจะใส่เป็นเสื้อ HP หรือ Def รองเท้า speed ลูกแก้ว HP หรือ Def ส่วนเชือกก็จะเป็น Break Effect หรือ ER โดยถ้าใส่เชือกเบรกการวน ulti ของ RuanMei จะใช้เวลา 4 turn โดยที่ ER มันจะขาดแค่ 5 หน่วย ซึ่งขอแค่คุณโดนมอนตีก็เต็มแล้ว หรือแก้ปัญหาโดยการใช้ Light Cone อย่าง Matching Clock หรือ Memory of the Past ส่วนถ้าใส่เชือก ER คุณจะวน ulti ได้ 4 turn เหมือนเดิม แต่จะมีวิธีที่จะทำให้ ulti ได้ทุกๆ 3 turn อยู่นะครับ โดยผมแยกไว้เป็นหัวข้อหนึ่งสามารถข้ามไปดูได้เลยนะ Relic เซตก็จะแนะนำอยู่ 2 เซตนะครับ 1 ก็คือ 4 เซตเบรก 2 ก็คือ 4 Messenger หรือ 4 Speed หรือจะใส่ยำเป็นอย่างละ 2 ก็ได้ โดยให้สนใจที่ออฟรองเป็นหลักนะครับ ออฟรองก็ให้เน้นเป็น Break Effect Speed แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์หรือ Def เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนเซตประดับจักรวาลที่ใช้ได้ก็จะมี 1 Feet of the Athlete จากโลก 3 2 เซตทาเลียหรือเซตเบรกจากโลก 4 3 เซตโบเกนเคลจากโลก 7 และ 4 เซตเพนาโคนีจากโลก 8 โดยให้พิจารณาจากออฟรองและทีมที่นำไปเล่นเป็นหลักนะครับ และนี่ก็จะเป็น craft การ build ให้ RuanMei สามารถวน ulti ได้ทุกๆ 3 turn โดย condition นี้จะง่ายมากสำหรับคนที่มี Light Cone Memory of the Past ขัด 5 แต่สำหรับใครที่ไม่มี Memory of the Past ขัด 5 ก็ต้องใช้ Matching Clock แทน แต่จะต้องหาออฟรองเบรกเยอะมากๆ โอเค ทีนี้การที่เราจะ ulti ได้ภายใน 3 turn เนี่ย เราต้องการที่จะใส่สร้อย ER กับเซตจักรวาลประดับที่บวก ER อีก 5%และต้องใช้ LC Memory of the Past หรือ Matching Clock ขัด 5 แค่นี้ก็จะสามารถวน ulti ได้ภายใน 3 turn แล้ว แต่ปัญหาจริงๆ มันจะอยู่ที่ค่าทำลายล้างของ RuanMei นั่นเองที่ต้องการ 180 เพื่อจะให้ buff ได้สูงที่สุด ซึ่งพอเรามารวมค่าทำลายล้างจาก Light Cone Memory of the Past ขัด 5 ที่ให้ 56%บวกกับ Trace ของ RuanMei อีก 57.3%รวมกันก็จะได้ 113.3%นะครับ เท่ากับเราต้องหาอีก 66.7%โดยที่ถ้าเราใส่4เซตเบรกเราจะได้อีก 32%ซึ่งจะทำให้ขาดอีก 34.7 หรือประมาณ 5-6 sup นะครับ ซึ่งถือว่าไม่เยอะมาก เพราะ Relic เราใส่ได้ 6 ชิ้น ขอแค่มีติดในออฟรองทุกชิ้นหรือตีบวกลงก็พอแล้ว แต่สำหรับใครที่อยากให้ RuanMei สุดจริงๆในฐานะ support โดยการใช้ Relic เป็น 4 speed เนี่ย คุณต้องการมูลค่าเบรกในออฟรองประมาณ 11-12 sup ก็จะเฉลี่ย 2 sup ต่อชิ้น ส่วนใครที่ใช้ Matching Clock ขัด 5 ในกรณีที่ใส่ 4 เซตเบรกคุณต้องมีมูลค่าเบรกในออฟรองให้ได้ค่าเบรก 19.3%หรือประมาณ 15-16 sup ก็จะเฉลี่ย 3 sup ต่อ 1 ชิ้น ส่วนในกรณีใส่เซต4 speed ก็ต้องหาเพิ่มอีก 5-6 sup พอรวมกันจะอยู่ที่ประมาณ 21-22 sup ก็จะเฉลี่ย 4 sup ต่อ 1 ชิ้น ก็คือตกชิ้นละ 20%นั่นแหละ ซึ่งมันยากมากๆ สรุปว่าถ้าคุณมี condition ตามนี้ก็สามารถทำ RuanMei ulti ทุกๆ 3 turn ได้ ซึ่งข้อดีของ build นี้ก็คือ ulti ของ RuanMei จะมี downtime แค่ 1 turn เท่านั้น ส่วนตัวผมมองว่ามันก็คุ้มนะครับ แต่อาจจะ require ของเยอะไปหน่อย ซึ่งถ้าไม่มีของตามนี้ก็ให้บิวปกติโดยการใส่เชือกเบรกแทนไปก่อนเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของ Light Cone LC ประจำตัวจะให้เอฟเฟกต์ทำลายล้าง 60%และหลังจากใช้ท่าไม้ตาย จะเพิ่ม damage 24%ให้แก่ฝ่ายเราทั้งหมดเป็นเวลา 3 turn และถ้าคนใส่มีเอฟเฟกต์ทำลายล้างมากกว่าหรือเท่ากับ 150%ก็จะได้แต้ม skill 1 แต้ม ซึ่งมันไม่มี downtime เหมือน Light Cone ของโบเนียนะครับ ก็คือกด ulti จะได้แต้ม skill 1 แต้มทุกครั้ง แต่คนใช้จะต้องมีเอฟเฟกต์ทำลายล้างมากกว่า 150 นั่นแหละ และเมื่อเริ่มต้น turn แต่ละ wave ฝ่ายเราทั้งหมดจะฟื้นฟูพลังงาน 10 หน่วยทันที Light Cone โบเนียก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมจะแนะนำให้ใส่ 4 ดาวอย่าง Memory of the Past จะดีกว่า เพราะ Memory of the Past จะให้ค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างที่ RuanMei ต้องการ ซึ่งถ้ามีขัดสูงๆ ก็จะเป็นกรณีเดียวกับ Light Cone ประจำตัวเลย ที่สามารถไปใส่ Relic เป็น 4 speed ได้ แถม Memory of the Past ยังให้พลังงานทำให้การวน ulti ของ RuanMei พอดี โดยที่แค่ขัดหนึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับ และ Light Cone 4 ดาวอันอื่นๆ ก็เลือกใช้ตามสถานการณ์ได้เลย ทีนี้มาในเรื่องทีม เนื่องจาก RuanMei เป็นตัวละคร support ที่มี buff ให้ทีมเยอะมากๆ ทำให้สามารถไปกับตัวละคร damage ได้แทบทุกตัว ก็คงต้องมาดูที่ตัว damage นะครับ ว่าจะมีตัวไหนบ้างที่ใช้ buff ของ RuanMei ได้คุ้มกว่าตัวอื่น ยกตัวอย่างเช่นตัวของซวยอี้ที่ได้ประโยชน์จาก buff เพิ่มประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อน 50%เพราะจะทำให้ซวยอี้เก็บ stat การโจมตีต่อเนื่องได้เยอะขึ้น และนี่ก็จะเป็นผลรวม buff ที่ RuanMei มีให้กับทีมนะครับ เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลย ต่อมาก็จะเป็นหัวข้อ E1 หรือประจำตัวดี โอเค ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ E1 นั้นทำให้ตอนที่เราอยู่ในเขตแดงของ RuanMei เนี่ย เราจะตีมอนโดยที่จะเพิกเฉยต่อ def มอนนะครับ ก็จะให้ผลเหมือนกับการลด def มอนนั่นแหละ ส่วนประจำตัวจะให้ค่า break effect 60 และเมื่อกดท่าไม้ตายทั้งทีมจะได้ DMG 24%นะครับ และจะได้แต้ม skill อีก 1 แต้มด้วย และจะมีในส่วนของการเพิ่มพลังงาน 10 หน่วยทั้งทีมตอนเริ่ม wave แต่ละ wave ด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ย LC ของผลัดประสานมันมีอันอื่นที่สามารถใช้แทนได้เยอะมากนะครับ อย่าง Memory of the Past หรือ BP ส่วนตัวผมเลยจะเชียร์ให้เปิด E1 มากกว่าประจำตัวนะ เพราะ Def Ignore นั้นหายากกว่า และ damage เยอะกว่าในบาง condition ด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอ Guide พรีวิว RuanMei ตัวละครที่เรียกได้ว่า buff ทีมได้โหดสุดๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ